สวัสดีค่ะ เช้านี้อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะ มีภารกิจเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าที่บริษัทนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนตรวจเช็ครถอยู่นะคะ รถเพิ่งแต่งเสร็จ เมื่อวันที่3นะแล้วเมื่อวันติดวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันที่5เลิกดี ส่งมอบรถใหม่ให้ลูกค้า เดี๋ยววันนี้สำหรับภารกิจในการส่งมอบวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศด้วยกัน ปลายทาง บริษัทท็อปเมดิคอลจำกัดเป็นบริษัทที่ จำหน่ายนะคะ อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ เดี๋ยวนี้เดินทางไปส่งมอบพร้อมๆกัน ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ 8:10 น.ได้นะคะกำลังเร่งในเรื่องของการเตรียมรถ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปส่งมอบให้ลูกค้าด่วนๆ เลิกเข้าบริษัทลูกค้าประมาณ 10 โมง ไปเลยค่ะ ที่ลูกค้าเลือกใช้จะเป็นคันนี้เลยนะคะ กับหัวเดี่ยวสปาร์ค 3.0S สีขาวนะคะ ออกไปเพื่อขนอุปกรณ์นะคะ ทางการแพทย์นั่นเองนะ เสริมในส่วนของช่วงล่างโครงแหนบเพลาจบครบสเปคนี้เลยนะคะ จบครบออกจากศูนย์ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่ช่างนะคะ ตรวจสอบในส่วนของอุปกรณ์ก่อนส่งมอบนิดหนึ่งนะคะ พี่ช่างถามว่ารีบไหม ไม่รีบแต่จะไปแล้ว <laughs> ขั้นตอนตรวจเช็คงานก่อนทำการส่งมอบให้ลูกค้านะคะ เรียบร้อยนะเจ้าหัวหน้า โอเคตัวเรียบร้อยนะคะ เก็บถุงนิดนึงไป ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดก่อนที่จะเอาไปส่งมอบให้ลูกค้า วันนี้ก็มาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ เช็ดก่อน ยังเป็นคราบกาวอยู่เด้อ แต่เบื้องต้นก็ล้างมาแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการทำความสะอาดรถนะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวเอารถไปส่งมอบ ที่บริษัทลูกค้ากันนะคะ ปลายทางอยู่ที่ สี่แยกสนามบิน บ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ หัวยุ่งมากเลยค่ะ เดินทางไปเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ไป โอเค เดินทางออกจากสำนักงานใหญ่ โป่งสลีนะคะ มุ่งหน้าสู่ บริษัทลูกค้ารถติดเว้ย <laughs> ขออนุญาตขับรถก่อนแป๊บนึงนะไปเติมน้ำมันก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จก็จะเดินทางมุ่งหน้าสู่ หน้าบริษัทลูกค้านะคะ Top Medical นะขายอุปกรณ์ทางการแพทย์อยู่ที่ หน้าสนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะ ไปกับสปาร์ค 3.0 S ใส่โครงแหนบเพลาจบครบพร้อมวิ่งทำเงินนะคะ เอาไปขนเงินขนทองนะ อยากได้แบบไหนอยากได้แบบนี้นะคะทักหาเซลล์ปีใหม่ได้ค่ะ ถึงแล้วนะคะนี่ไง บริษัทท็อปเมดิคอนจำกัดจังหวัดเชียงรายศูนย์รวมเครื่องมือแพทย์ครบวงจรนะคะ เดี๋ยวเราต้องถอยรถจอดสวยๆนิดนึงนะคะ ได้แล้วมาถึงแล้วนะคะทุกคนดูสภาพรถพอมาถึงมากับสายฝนชุ่มฉ่ำ ไม่น่าเช็ดเลยเมื่อกี้ มาถึงเปื้อนกว่าเดิมอีกดูสิ เป็นเส้นลายทางเลย โอเคมาถึงแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปลายทางนะคะ บริษัทท็อปเมดิคอลจำกัดนะ ศูนย์รวมเครื่องมือแพทย์ครบวงจรนะคะเบอร์โทรติดต่อมีตรงนี้นะคะ จอดด้านหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวรอทีมงานก่อนนะคะเลิกงามยามดี 10 นาฬิกาตอนนี้เรามาถึงประมาณ 9:54 นาทีได้ ก็มาถึงเรียบร้อยค่ะ สภาพมาถึง แล้วนั่นมันตกตอนที่เขาขับมาได้กึ่งกลางเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่ค่ะอีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้ก็เดินทางมาส่งมอบรถใหม่นะคะ ให้กับพี่ฝนนะคะ บริษัทเมดิคอนจำกัดนะคะ เป็น ศูนย์รวมเครื่องมือแพทย์ครบวงจรนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงรายก็ว่าได้นะคะวันนี้นะคะ ส่งมอบรถถึงที่นะคะ ให้กับพี่ฝนขออนุญาตพูดคุยกับพี่ฝนนิดนึงนะคะทำไมพี่ฝนถึงเลือกใช้รถอีซูซุ
ก็หนึ่งเลยคือเราต้องยอมรับเนาะว่า อีซูซุเป็นแบรนด์ที่ทุกคน ยอมรับ
ในเรื่องของ
ในเรื่องของสมรรถภาพใช่ค่ะรถค่อนข้างดีที่ต้องใช้งาน ให้ลูกค้า
ค่ะแล้วก็พี่ฝนรู้จักปีใหม่จากหัวหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็น FC ของหัวหน้า
FC
FC ติดตามกันมานานหรือยังคะ
นานมากแล้วค่ะ
แล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะพี่ฝนก็ขายของอะไรเนาะแล้วก็หัวหน้าก็ทำการรีวิวให้นะคะ
ใช่
ก็มีโอกาสได้อุดหนุนกันนะคะอุดหนุนซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
ดูแลกันยาวๆไปค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการบริการค่ะ น้องปีใหม่บริการเป็นยังไงบ้างคะ
บริการดีมากๆค่ะมีกดให้คะแนนด้วยไหมคะอยากให้
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เกิน100เลยค่ะ
ให้เกิน100เลยนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะพี่ฝนขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจให้น้องปีใหม่ดูแลนะคะ ถ้ามีโครงการออกรถใหม่เพิ่มเติมนะคะ ยังไงก็อุดหนุนน้องปีใหม่ได้นะคะ ก็ยังไงสำหรับรถใหม่คันนี้นะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองโชคดีทุกการเดินทางค่ะ ก็ขนเงินขนทองเข้ามาเรื่อยๆรวยไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับรถใหม่ป้ายแดงส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่นะคะ ศูนย์รวมเครื่องมือแพทย์ครบวงจรค่ะกับ Spark 3.0S ใส่โครงแหนบเพลาจบครบพร้อมวิ่งทำเงินนะคะ คันนี้สีขาวราคาเดิมอยู่ที่ 628,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็เอามาส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านถึงที่ทำงานถึงบริษัทกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้จบครบนะคะ ถ้าสเปคนี้เลยนะ ความจริงออกรถจ่ายเริ่มต้นที่ 4,900 บาทนะ ได้โครงแบบนี้ได้เพลาได้ช่วงล่างแบบอัดแน่นจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของเพลานะคะเห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นสเปคโปรนะคะ กระทะก็ของโปรนะ ตัวนี้ยางด้านหลังเป็นยางสำหรับการบรรทุกค่ะ เป็นขอบ 15 ยางมิชลินนะ ในส่วนของช่วงล่างแบบล่างสุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เห็นไหมใส่แหนบนะคะ1 2 3 4 5นะคะ ใส่แหนบเพิ่มมาข้างละ5แผ่นนะคะ แล้วก็ของเดิมมีให้อยู่แล้วนะที่4แผ่นนะคะ ตัวนี้ยังไม่รวมแหนบกอดนะคะ ก็คือใส่ประมาณนี้สามารถบรรทุกได้ถึง 5-6 ตันกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้จบครบสำหรับท่านใดที่สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมทักหาเซลล์ปีใหม่ได้เลยนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย